สวัสดีครับผมอัสการเลเดอร์นะครับและนี่ก็คือเกมเคาะดิวตี้สองคะไม่ได้เจอกันตั้งนานสำหรับเกมนี้หลังจากผมย้ายสเตชันไปอย่างโน้ตบุ๊กซึ่งตอนนี้โน้ตบุ๊กผมเมนบอร์ดเจ็งนะครับชิ๋มหายไวบอลโคตรเอีโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยเอาเป็นว่าให้จบแชปเตอร์สูงจริงๆผมเล่นจบไปแล้วล่ะผมเล่นจบไปแล้วแต่ไม่ได้คืนเลยรู้ไหมผมเกมอัดเสียงจริงคุย โอเคเรามาต่อจากรอบที่แล้วเลยรอบที่เราเล่นดาวทาเอ็กซ์ซลไปแล้วงั่นต่อจากดาวทาเอ็กซ์ซลสตาลินซิตี้ฮอล์เริ่มกันเลยเลกูลาพอเสียงอาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะีผมเป็นวัดรักษาสุขภาพก่อนนะครับผม Oké, okay. level Let's move! Nee, je pee, oh. oh. wow. wow. hey, je Go, take, go! Zal ik hè, Hey, Hé, wat man? Doe het! Doe in the stream. 으아, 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 । Surprising ball! Për çfarë të vjen? Ooh, drejt! Pajditić, jeta shkëshjes! Ooh, joga! Never me fighting! Obligovet, kjo është shpastar! Oh, fak! Elamine në

In the Nether Sandsacker, hinter uns. König, our deck on the back laden. Sowjet's hinter uns. private, move, up, move up to the cover of the low wall. Mother Enemy infantry by the low wall. He's the position

Enemy down! In this fashion! It's the fascists! By the trap! Over to the left! <laughs> the enemy enemy's <to> relayed! The picture! <laughs> cover! Germans! By the trap! Kill those fascists! Decrevide me up! I'm reloading! Zet van de grond, ga weg, ga weg, ga weg! Sovjetische troepen nemen de zandbank! De ene inventie, overgaan de val! Afsluit de grond! Oké, kijk! Kijk! cover kijk, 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 kijk! Kijk, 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 Naar Dat

ประต okay, ครับประตโอเคครับสอดชิปจบกันไปแล้วครับแล้วคลิปหน้าก็จบเรียบร้อยเลยสำหรับแชปเตอร์ของโซเวียตอนะ่ะอาล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออยุาไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกด subscribe และแชร์ไปเพื่อนๆดูน,นะครับเอาล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออยุาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบก,กันคลิปหน้าสำหรับคลิปน,ปนี้สวัสดีครับบาย